ใครที่จะมาพระธาตุดอยตุงนะครับ ขึ้นมาไหว้พระธาตุดอยตุง ไม่ใช่เดินขึ้นมาได้อย่างเดียวนะครับ เอารถมาก็ได้นะฮะเขาขับรถขึ้นมากัน แล้วก็ที่จอดรถก็อยู่ตรงนี้ ไม่บอกกูเลยสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกายอัพทูมี Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วที่เราอยู่นี่ก็คือ เอ่อพระธาตุดอยตุงนะครับ เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีกุล ซึ่งพระธาตุประจำปีเกิดของปีทางล้านนาเนี่ยเขาจะไม่มีปีกุลนะครับ ก็คือไม่มีหมู เขาจะแทนด้วยช้างนะครับ แล้วก็พระธาตุนี้ก็จะเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีกุลนะฮะ แต่อันดับแรกต้องบอกก่อนว่า วัดพระธาตุดอยตุง กับพระธาตุดอยตุงอยู่คนละจุดกันนะครับ บางคนมาแล้วคิดว่ามาวัดพระธาตุดอยตุง แล้วจะ นมัสการพระธาตุดอยตุง มันอยู่คนละที่กัน เพราะว่าอยู่คนละจุดกัน ต้องขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ พระธาตุดอยตุงเนี่ย จะเป็นพระธาตุที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าก็คือกระดูกไหปลาร้าด้านซ้ายของพระพุทธเจ้านะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไป กราบสักการะกันเลยก็แล้วกันนะครับ ไปเลยจ้าไป เออ ก่อนขึ้นไป ก่อนขึ้นไปไหว้ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องกายอัพทูมีด้วยนะครับ เวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันไปเลยจ้า เดินขึ้นเลยจ้านู้นเลย ใครที่จะมาพระธาตุดอยตุงนะครับ ขึ้นมาไหว้พระธาตุดอยตุง ไม่ใช่เดินขึ้นมาได้อย่างเดียวนะครับ เอารถมาก็ได้นะฮะเขาขับรถขึ้นมากัน แล้วก็ ที่จอดรถก็อยู่ตรงนี้ ไม่บอกกูเลย แล้วเราก็ มาถึงแล้วนะครับกับ พระธาตุดอยตุง ซึ่งเราเดินมาจากข้างหลังนะฮะเดินขึ้นมาขึ้นบันไดมานะครับ แล้วพระธาตุอยู่ด้านหลังนี้เลยจ้ะ นี่ นะฮะนี่นี่นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปไหว้พระธาตุกันนะจ๊ะนู่นนู่นอยู่ด้านนู้นเลย
พระธาตุดอยตุงเป็นพระธาตุที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของจังหวัดเชียงราย ซึ่งมีความเก่าแก่ สวยงามมองเห็นวิวธรรมชาติของเมืองเชียงรายได้อย่างเต็มตา มีลักษณะเป็นเจดีย์สีทองอารามสององค์คู่กัน ในรูปแบบทรงปราสาทยอดทรงระฆังกลมขนาดเล็ก ตั้งบนฐานสี่เหลี่ยม กรุกระเบื้องดินเผา และถือเป็นพระธาตุประจำปีกุล ซึ่งปีกุลในคติล้านนานั้น สัญลักษณ์คือช้าง ไม่ใช่หมูดังที่เราเข้าใจกัน นอกจากนี้เมื่อถึงเทศกาลนมัสการพระธาตุดอยตุง จะมีพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและเพื่อนบ้านจากประเทศใกล้เคียงเช่น ชาวเชียงตุงในรัฐฉานประเทศเมียนมา เข้ามานมัสการเป็นประจำทุกปี และในฤดูหนาวบรรยากาศรอบองค์พระธาตุจะสวยงามเป็นพิเศษ เพราะถูกหมอกสีขาวปกคลุมทั่วบริเวณตำนานของพระธาตุดอยตุงกล่าวว่า นี่คือเจดีย์แห่งแรกในอาณาจักรล้านนาอันเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนพระรากขวัญเบื้องซ้าย หรือกระดูกไหปลาร้าที่พระเจ้าอชุตราชทรงอัญเชิญมาจากประเทศอินเดีย
แล้วนี่ก็เป็นพระธาตุดอยตุงนะครับ เป็นพระธาตุประจำปีเกิดคนที่เกิดปีกุลหรือปีหมูนะฮะ แต่ถ้าเป็นล้านนานี่จะแทนด้วยจากหมูเป็นช้างนะครับ แล้วก็เป็นพระธาตุที่มีความแปลกคือมีสององค์นะฮะ มีเจดีย์สององค์ พระธาตุนี้จะเป็นพระธาตุที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ไหปลาร้าด้านซ้ายของพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับ เอาละอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน ส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ